รถเก่าใช้อยู่ไอ้E100เนี่ย เครื่องปุ๊บมันขึ้นมา60แล้วรถยังไม่ได้เคลื่อนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกท่านทุกนายนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมช่างเล็กนะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ ครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ นานๆกลับมาทีนะ แต่ว่าคิดถึงนะคิดถึง FC นะครับ ไปดูไปกดดูคอมเมนต์มาต่างๆนี่เพื่อนบอกคิดถึงช่างเล็กคิดถึงอาจารย์เล็กไปไหนครับไปไหนผมไม่ค่อยได้อยู่จริงๆครับ จริงๆก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ ก็คิดถึง FC ทุกคนนะครับแหมบอกว่าปากหวานก็ไม่ใช่นะครับ ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็พยายามไม่เครียดนะครับช่วงนี้ก็ on the way ฮะไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับ ไปท่องเที่ยวอะไรไปเรื่อยเฉอยนะครับทำงานบ้างเที่ยวบ้างแล้วแต่ผมแก่แล้วนะครับถึงเวลาได้พักผ่อนได้เราก็พักนะครับ เวลาเที่ยวได้ก็ต้องเที่ยว ไม่ใช่ทำจนกระทั่งทำไม่ไหว พอทำไม่ไหวเสร็จแล้วก็บอก เออ ให้ไปเที่ยว ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวไม่ไหว ตามองไม่เห็นแล้วครับ ตามองไม่เห็นแล้ว <laughs> เอาแว่นมาใส่มองไม่เห็นเลยนะครับ เห็นแต่ใกล้ๆไกลๆมองไม่เห็นอีกเอาแต่สิใส่แว่นสายตายาวมองเห็นแต่ไกลๆใกล้ๆมองไม่เห็นอีกปัญหามันเกิดครับ คนอื่นก็พาไปเที่ยวพ่อพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่โอ้โหสวยมากเลยพ่ออันนู้นก็สวยสวยสวยส้นตีนอะไรวะมองไม่เห็นตาไม่ดีเห็นเนี่ยว่าสวยตอนนี้กูดีๆให้กูไปดูหน่อย <laughs> ว่าไปนั่นนะครับบางทีเวลาขับไปต่างจังหวัดมันก็เห็นอะไรเยอะนะครับ ขับรถไปนี่ก็มีปัญหาเยอะแยะนะครับ ปัญหานี่ปัญหาจากการขับรถเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเรานะปัญหาจากคนอื่น เห็นแล้วนะเขาใช้รถกันโอ้ยบางคนบอก รถใหม่ๆดีนะบางคนบอกรถเก่าๆดีนะมันไม่รู้จะไปทางไหนสุดท้ายมันก็ดีมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่คนขับเนี่ยคนขับสำคัญที่สุดนะรถใหม่ๆนะแกไหมครับเหยียบกันที่ผายไว้ป่วงหมดนะนั่นแหละครับ ยางเก่านี่บางคนบอกว่าอย่าขับเร็วนะยางเก่าแค่ปีเดียวพอเกินปีเขาบอกไม่ได้นะอันตรายนี่จะไปใช้นะมันอันตรายมึงขับมึงไม่รู้ว่ายางดีไม่ดีนะครับ คนเรามันต้องดูตัวเองครับ <laughs> นะครับดูตัวเองด้วยนะครับ อย่าประมาทนะครับ รู้ว่าเราขับขนาดไหน บางทีเราอายุป่านนี้นะครับ60กว่าแล้วเนี่ย เราก็ขับประมาณ40-50เท่านั้นแหละครับโอ้ยางแตกยังขับยังไม่เป็นไรเลยนะครับยางแตกนี่ว่าง่ายว่าขับไประเบิดตุ้มไม่เป็นไรแล้วครับมันขับความเร็วแค่นี้มันจะเป็นไรอ่ะไม่อันตรายครับไม่อันตรายนะครับแต่คนขับเร็วยางใหม่ๆเดี๋ยวไว้ใจนะครับโอ้โหยางก็ใหม่รถก็ใหม่เหยียบที่ผายไปปวงหมดนะครับเห็นไหมครับลงข้างทางกันนะครับ เห็นกันเยอะเลยนะครับเห็นกันเยอะเลย <laughs> นะครับ ขับไปในบางทีข้างทางเห็นไหมครับไอ้ที่ทางโค้งอ่ะนะทางเขตทางเทศบาลต่างๆเขาจะทำไว้เป็นตั้งเป็นไอ้คล้ายๆกับอะไรอ่ะมีกั้นอ่ะพูดง่ายว่ากั้นขอบทางไว้ดีเลยอย่างดีเลยนะครับผมเห็น เขากั้นขอบทางดีใส่สปริงมาเห็นชนกันแหลกลานหมดไอ้ข้างเขียวๆเขาเรียกอะไรลายอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับไอ้ที่กั้นขอบทางทางโค้งอ่ะผมมองเลยไปกั้นทำไมว่าปล่อยแม่งลงไปเลยขับกันไม่รู้เรื่องนี้ให้มันลงไปเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกั้นไปเสียหายเท่าไหร่นะครับ คนก็ไม่กลัวเลยครับใช่ไหมไปกั้นไว้เนี่ยเอาอะไรไปกั้นให้มันนิ่มๆไว้เวลาชนจะได้ไม่เจ็บจะได้ไม่เป็นไรมันกลัวที่ไหนมันก็ไม่กลัวนะฮะคราวนี้ขับมาเหยียบแม่ง106 107เนี่ยมันก็ไม่กลัวครับเป็นไรอ่ะสุดท้ายก็ไอ้ที่กั้นไว้พังหมดนะรัฐบาลก็ต้องมาเปลืองภาษีพวกเราต้องมานั่งซ่อมอีกก็ซ่อมเสร็จมันก็มาชนอีกไม่มีเลยที่ไหนที่ดีอ่ะชนพังหมดนะครับ บางคนก็เอาที่รัฐบาลเขาออกมาสนับสนุนมาเอาให้อะไรนะ เอามีข้างในมีสปริงด้วยใช่ไหมครับข้างหน้าเป็นเกาะทางโค้งทางอะไรเอาสปริงไปใส่ไว้นะครับมันจะได้ไม่เป็นไรคนจะได้ไม่เป็นไร นะครับเสียหายเท่าไหร่ปีนึงก็ภาษีประมาณเปลืองเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วมันต้องไอ้ตรงทางโค้งอะไรพวกนี้ที่มันขับกันไม่รู้จักเบาไม่รู้จักอะไรพวกนี้นะก็บอกว่าทางโค้งมองไม่เห็นพวกนี้นะมันจะขับทางโค้งมันขับบ้าบออะไร107 108อ่ะขับแค่50-60ก็พอแล้วนะครับเหยียบกันน่าดูเลยจริงๆแล้วผมว่าเปลี่ยนจากไอ้ตัวไอ้กั้นข้างทางเนี่ยเป็นอะไรไหมครับ ขุดหลุมไปเลยนะครับขุดหลุมไปเลยหลุมใหญ่ๆอ่ะพอมันลงไปก็ตกกบฝังไปเลยจบง่ายดีไหม <laughs> ไอ้บอกช่างเล็กโหดร้ายมากเลยนะครับมันก็เป็นมองเห็นมันพังมันแก้กันไม่หวั่นไหวเพื่อนผมทำงานเขตเขาบอก เนี่ยมันชนมันก็พังอีกก็ต้องมาเบิกงบหลวงก็ต้องไปนั่งทำเสร็จแล้วมันก็ชนพังก็มันไม่กลัวไงนะก็มันชนไปแล้วปลอดภัยไงเอาบ่อเอาโฟมเอา อย่างนี้ดีก็ถ้ากลัวมากก็เอาพวกโฟมไปเลยเอาผนังทรายไปทำให้มันนะครับนิ่มๆไงมันชนไปมันจะได้ไม่เป็นไรไม่เจ็บไงนะทำเข้าไปเถอะครับนั่นแหละสิ้นเปลืองเท่าไหร่อ่ะนะจริงๆเราทำบ่อไปเลยนะครับฝังเลยนะครับแล้วก็เอาโลงศพไปตั้งไว้ขอบๆก็ได้ฮะโลงศพคนมันจะได้กลัวพอเห็นโลงว่าไม่กล้าไปเว้ยไม่กล้าเหยียบเร็วเว้ยทางโค้งไม่งั้นมันไม่กลัวนะครับชนแล้วมันไม่เป็นไรไงใช่ไหมครับชนแล้วมีโอ้โหเขากันไว้ให้อย่างดีเลยนะครับก็ไม่กลัวเด็กคนไม่กลัวที่ไหนนะครับไม่กลัวแบบเนี้ยนะครับคือเราจะป้องกันยังไงได้บางทีนั่งคิดๆไปผมก็คิดไปเรื่อยไป <laughs> นะครับ จริงๆเนี่ยบางคนขับรถฝนตกถนนลื่นเหยียบล่า105 106เวลาเกิดอุบัติเหตุมาทำไมขับอย่างนี้อ่ะอ๋อฝนมันตกถนนมันลื่นผมไม่ชินทางไม่ชินทางมึงขับอย่างนี้เหรอฝนตกถนนลื่นมึงขับอย่างนี้เหรอ <laughs> ผมพูดบ่อยๆนะครับบางทีก็มาเข้าเรื่องกันนิดนึงพอดีวันนี้ซ่อมไมค์นะไมค์ มีเพื่อนสมาชิกเพื่อนๆกันเอามาฝากซ่อมให้ผมก็ไม่ทำอะไรก็เลยเอามาให้เพื่อนดูผมไม่ได้รับซ่อมนะครับบอกว่าไม่ได้รับซ่อมนะครับบอกเทคนิคเฉยๆนะครับไปส่องซ่อมกันดูนะครับก็เคสนี้ก็ลองเดี๋ยวเรามาซ่อมให้ดูนะว่าเป็นอะไรนะครับเขาบอกว่าไมค์มีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ไมค์อะไรอะ AE 100นะ AE 100รุ่นเก่านะครับเขาบอกปัญหาไม่ได้ก็เลยบอกเอาวิธีการซ่อมไปนะครับซ่อมให้ดูด้วยนะครับ <laughs> อ่ะมาดู สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์เล็ก
<laughs> เป็นไงวันนี้เป็นไงเอาอะไรมาให้ผมซ่อมอีกเนี่ย
อ๋อก็วันนี้ก็เอานี่แหละไม้ มันไม้ รถเก่าใช้อยู่ไอ้E100เนี่ย มัน พอสตาร์ทแล้วมันก็ ติดเครื่องปุ๊บมันขึ้นมา60แล้วรถยังไม่ได้เคลื่อนเลย
อันนี้ไมค์ความเร็วใช่ไหม
เออ
โอ้ยเนี่ยไมค์ความเร็วนะครับเปิดพอติดเครื่องแล้วเป็นไง
มันขึ้นมา60อ่ะสิ
โอ้ยแสดงว่าป๋าเหยียบเลยที่ออกเข้าเกียร์เลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ทันไปไหนอะอยู่กับที่
ยังไม่ทันไปไหนเลย
อืม
ความเร็วมันขึ้นแล้ว
เออ
โอ้โห
พอ เสร็จแล้วเนี่ยพอเคลื่อนตัวหน่อยมันมา120 140แล้วจะไปรู้เรื่องมันไหมเนี่ยเวลาขับ
อันตรายจะหาแล้วก็ห้ามขับเร็วเกินร้อยนะแล้วป๋าขับไปได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเราก็ไม่รู้ว่าเราก็แก่แล้วอ่ะ
เออ
เออ ไอ้ห่าจะทำไงได้เนี่ยพอดี ให้ช่างข้างบ้านมาดูแม่งก็จะให้เปลี่ยนใหม่ไอ้ไปหาแถวเชียงกงมันก็ไม่มีแล้ว
เออ
มันเหมือนอายุเราเนี่ยแหละ
นี่มันกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหจะ40 ปีแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ไหวเหรอเนี่ยแล้วทำไมไม่ไปเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าดีกว่าไปใช้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้กันอะไรไม้ขี้เกลือเนี่ย
โอ้ อายุเราขนาดนี้แล้วไปเปลี่ยนรถไฟฟ้าเดี๋ยวเราก็ตายห่าแล้วจะไปใช้อะไรอ่ะ
<laughs>
เราใช้ไอ้นี่แหละไม่ให้มันตายไปกับเรา
นี่จอมันจะหายนะ
ไม่หายเลยจอดไว้ ไปตลาด คากุญแจไว้มันยังไม่ไปไหนเลยรถอยู่กับที่
ไม่ต้องล็อกด้วย
ไม่ต้องล็อกมันล็อก
ไม่หายเลย
ไม่หาย
เหรอ นึกว่ามันหายเฉพาะไอ้ไม้นี่ป่ะ <laughs> อ๋อไม้ไม่ขึ้นนะไหนดูดิ
เดี๋ยวจะก็ให้อาจารย์เล็กดูให้หน่อย
โอ้อันนี้ไม้รุ่นเก่ามากอะเนี่ย นี่มันทำไงนึกถึงผมทำไมไม่ไปหาค่าช่างแถวบ้าน
ก็ ช่างแถวบ้านมันก็บอกให้เปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนอย่างเดียวเลย
หาไม่ได้
แล้วถอดไปเองเลยเนี่ยถอด ยกไหมไม่ยกเรือนไม้มาทำไมอ่ะ
ก็เหมือนมันโบอยู่เดี๋ยวปล่อยมันอย่างนั้นแหละเอามาให้ช่างดูเนี่ย เผื่อจะซ่อมได้ไง
<laughs> เดี๋ยวผมจัดการซ่อมให้โอ้มันจะได้ไหมเนี่ยค้างเลยใช่ไหมเปิดกุญแจแล้วขึ้นค้างเลย
ค้างเลยมันขึ้นมา60เลย
อ๋อเปิดกุญแจแล้วขึ้น60เลยไม่ต้องเร่งเครื่องไม่ต้องเข้าเกียร์
ไม่ต้องเข้าเกียร์อะไรแล้วมันก็ขึ้นมา60แล้ว
โอ้ความเร็วขึ้น60เลยโอ้โอเวอร์นะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดการให้โอ้โหเนี่ยนะสภาพไปยังดูได้อยู่นะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูให้ อันนี้ผมก็จัดการบักกีเรียบร้อยนะครับเนี่ยบักกีตัวนี้นะครับเนี่ยนะตัวนี้5ขานะครับ6ขานะครับ6ขาตัวนี้นะครับ selector ตัวนี้6ขา นี่นะครับ ตัวนี้เป็น6ขานะครับต้องบักกีออกให้หมดนะครับบักกีออกให้หมดนะครับแล้วก็แกะเจ้านี้ตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้ออกนะครับไม่ต้องไปถอดพวกนี้นะครับไอ้บุญบุตรพวกนี้ไม่ต้องถอดนะครับเนี่ย นะครับขาของมอเตอร์ไม่ต้องไปถอดนะครับไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งนะครับเนี่ย1 2 3 4ไม่ต้องถอดเฉพาะงัดเฉพาะตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยไอ้ตัวล็อกเนี่ยฮะไอ้ตัวคลิปล็อกมาเนี่ยง้างออกมาตรงๆนะครับผมมันจะพับอยู่ง้างเสร็จแล้วก็เมื่อกี้เสร็จแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับวิธีการถอดนะครับเนี่ยดึงออกมาอย่างนี้ นี่เราก็โยกๆหน่อยดึงออกมาได้เลยนะครับเนี่ยดึงออกมา ก็จะออกมาเป็นท่านี้นะครับเนี่ยออกมาแล้วนะครับครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมก็จัดการ ซ่อมไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ไอตัวเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ไป 3-4 ตัวนะครับ3ตัวนะครับข้างในนี่ต้องถอดออกมาเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยบักกีขาออกมานี่6ขานี่จะบักกีออกมานะครับแล้วก็งัดกิ๊บล็อกออกมา ดึงออกมานะครับแล้วก็จัดการเปลี่ยน capacitor นะครับ capacitor ทั้งหมด3ตัวนะครับรุ่นนี้นะบางคนไม่รู้นึกว่ามีแค่2ตัวข้างบนนี่ไม่ใช่นะครับเนี่ย2ตัวนี้ไม่ใช่มี3ตัวอยู่ข้างล่างอีกตัวนะครับอยู่ข้างล่างอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ก็มีบางคนงงว่าสัญญาณ4ทำไมถึงมี4เส้นเห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4 4จุดนะครับ4จุดนี้เอาไว้ trig นะเอาไว้ trig สัญญาณ RPM สัญญาณรัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ที่สัญญาณแก้ไข ไปสัญญาณความเร็วนะครับไว้สัญญาณความเร็วตัวนี้นะครับนี่เอาไว้เข้าส่งเข้าไปที่กล่อง ECU นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งครับเขาเรียกตัว feedback นี่ครับตัวป้อนกลับตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟเข้าจุดนี้นะครับไฟเข้าจุดนี้แล้วก็กาวตรงนี้นะครับกาวนี่คือแผ่นบอร์ดใหญ่เลยสังเกตไหมครับ เนี่ยบอร์ดใหญ่ของนี่คือกาวนะครับ อันนี้คือกาวอันนี้คือ V บวกเข้าไปนะครับ12โวลต์จะมีวงจรมีผ่านไดโอด R อะไรก็เรื่องของเขานะครับตัวนี้สัญญาณ RPM นะครับ สัญญาณวัดรอบนี่เองสัญญาณวัดความเร็วนั่นเองนะครับคล้ายๆกับสัญญาณ RPM มีพันนะครับ ส่วนไอ้สัญญาณตัวนี้ก็เป็นสัญญาณป้อนกลับนะครับป้อนกลับไปยังกล่อง ECU นั่นเองครับจะไปสั่งเกียร์สั่งอะไรก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่าเขามีไว้สำหรับใช้ต่อกลับนี่ครับ บางคนเนี่ยไมล์เสียนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนก็เป็นนะครับบางรุ่นนะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ยไมล์เสียไม่กลับนะครับเพราะว่าวงจรไอ้ที่ reverse กลับไปที่กล่องไม่มีนะครับเคยเจอนะครับ Altis Duo สึก2014ผมก็เคยเจอนะครับ เอ๊ะทำไมเกียร์ไม่เปลี่ยนเกียร์ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์กระชากปังปังพอวัดสัญญาณ วัดไม่มีสัญญาณความเร็วนะครับสัญญาณความเร็วไม่มีนะครับ ไปส่งให้กล่อง ECU กล่อง ECU ก็ไม่รับทราบนะครับแต่ไมล์ขึ้นได้ปกตินะครับเพราะสัญญาณรอบมาขึ้นได้ปกติแต่ว่า สัญญาณที่ออกจาก กลับไปที่ยังกล่อง ECU นั้นไม่มีนะทำให้ไมล์ไม่ทำให้ความเร็วไม่เปลี่ยนนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนกระชากปังปังครับ เขาก็ไปซ่อมเกียร์ก็ซ่อมไม่เจอผมก็เจอมาแล้วนะครับซ่อมเกียร์มาแล้วก็ไม่หายนะครับปรากฏว่าไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวกับ จับโค้ด OBD ดูว่ามันฟ้องเลยนะครับว่า สัญญาณความเร็วไม่ขึ้นนะครับไม่มีเป็นศูนย์นั่นเองนะครับเวลาวิ่งแล้วไม่ขึ้นก็เกิดจากตัวนี้นะครับไม่ส่งกลับนะครับ ผมก็จัดการซ่อมไปเรียบร้อยนะครับก็มีทรานซิสเตอร์อยู่ ตัว2ตัวอยู่ประมาณนั้นนะครับต่อก่อนที่จะออกไปนะครับมีสัญญาณ input เข้ามาแล้วก็ผ่านวงจร <coughs> ขยายออกกลับไปที่กล่อง ECU เหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นไมล์รุ่นของ Duo นะครับ Altis Duo เคยเจอนะครับเพื่อนๆก็ลองไปซ่อมมาดูนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับเข็มลอยนะครับไมล์ลอยพวกนี้เข็มขึ้นแล้วก็ไมล์ไม่ขึ้นนะครับความเร็วไม่ขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ จัดการเรียบร้อยนะครับ เปิดนะครับ นี่เปิดปึ๊ดเห็นไหมครับ เดี๋ยวสัญญาณเปิดความเร็วขึ้นแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเร่งนะครับเร่งรอบนะครับ เร่งความเร็วขึ้น นี่เอาละครับความเร็ว20แล้วนะครับ20เห็นไหมครับ นะ20เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ20 40อะไรก็ว่าไป30 40นะครับดูนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับนี่อ๋อเอาสัก200พอเลยหยุดกลับมานั่นแหละครับประมาณนั้น นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็ เรียบร้อยได้ดีนะครับ เรียบร้อยได้ดีตัวนี้ก็ อาการนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับปรับลงได้สุดนะครับ ขึ้นได้สุดลงได้สุดนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ปรับเร็วไปนิดนึงอ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างป๋า
อ๋อผมก็เห็นเนี่ยเปลี่ยนไอ้ตัวอะไรนี่ก็ไม่รู้เนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยกลมๆ
ไหน
นะ
เนี่ยตัวเนี้ย
เออ เออเนี่ยแหละไอ้ก็ เนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยแล้วก็เห็นอะไรบัตรจีไอ้ข้างหลังลายปิ้นมันเนี่ย เออแล้วเนี่ยแล้ว
<laughs>
อาจารย์เล็กจะคิดเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยไปคิดอะไรกันพวกกันเนี่ยให้ฟรีเลยเคสนี้
โอ้โหขอบคุณอาจารย์เล็กมากเลยโอ้
โอ้ย
โหผมไม่ต้องเสียหลายพันเลยเนี่ย
เนี่ยเปลี่ยน
ไม่งั้นก็ต้องเสียขี้หมูขี้หมาก็ต้องมี1,500 1,800ละ
เนี่ย
เออโอ้ข
โอ้พวกกันจะเอาอะไรกัน
อบคุณอาจารย์เล็กขอบคุณครับโอ้โหเนี่ยดีสงสารคนแก่ขอบคุณ
ครับเนี่ยนะเอาความรู้ไปด้วยให้ความรู้ด้วย
<laughs> เออ
ถ้าเป็นสาวๆนะผมให้ 1,500 เนี่ย <laughs> นี่นะครับอ่ะโอเคก็เรียบร้อยครับประมาณนั้นนะครับเป็นรถรุ่นเก่าแล้วก็ลองไปซ่อมกันดูนะครับไปมาอ้าวโอเคครับเอาความรู้ไป
<laughs>
กดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กด้วยนะครับสวัสดีครับ